ว้าอร่อยมากแกงเหลืองที่ใส่ผลไม้ที่หายากที่สุดในโลกก็คือลูกมะมุดหะไม่ใช่ละมุดนะฮะมอมาลูกมุดแกงใต้ซึ่งเป็นผลไม้ตระกูลเดียวกับมะม่วงแต่ลูกใหญ่มากเวลาเขาขายขาขายลูกละหบาทเลยนะนี่ฮะเขามาฝานฝานแกงเหลืองใส่แกงเหลืองค่ะเหมือนกับเป็นมะม่วงไหมฮะแต่รสชาติอร่อยมากขอบอกนะฮะทั้นลูกมุดเนี่ยเป็นผลไม้ที่หายากทุกแล้วทุกวันนี้จะสูญพันธุ์แล้วคะท่านถึงบอกเรากรี๊ดมากเรามาในจังหวะที่มันออกพอดีเลยทุกคนอร่อยมาก ออ,อันนี้ชาเขียวจากลงคั่วกาแฟเขาทะลุทุกคนอือร่อยยะแรงอ,อกมากเลยนี่ค่ะดูทีวีไปด้วยแอมสยายไนยทุกคนกินอะไรต้องระวังนะคะอืแต่แกงต้านี่อร่อยมากออืม,อม มันมีความเป็นแบบวิเศษมันไม่เหมือนมะม่วงนะเวลามาใส่แกงอะ่ะข็บอกสุดยอดจริงๆร้านนี้แม่ประภาฮะแกงใต้แม่ประภาติดกับส้มตำอินเตอร์ชุมพรนะฮะทางไปวัดชุมพรหลังสันอร่อยมาหกร้อยห้าสิบเมตรจากโรงแรมชุมพรการเด่นอร่อยมากกินะทีละอย่างทุกคน เดี๋ยวนะขอเทก่อนเทแกงก่อนอ,อร่อยมากนี่ไม่ใช่เสแยแ้งนะสับบานเลยค่ะทุกคนชอบมากแล้วก็กาแฟเขาอกทะลุเนี่ยเรากินชายเย็นค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกาแฟฮะวันนี้ขอกินชาครับเกีวีโซดาก็อร่อยอ,อร่อยมากทุกคนตรงข้ามธนาคารกรุงเทพอมสินนะฮะนี่ยะร้านคาเฟ่เนี่ยฮะ เขาไปแอร์เย็นฉ่ำมากแล้วก็ตรงนั้นก็หลังกรุงเทพก็จะมีต้นทุเรียนจาได้ไหมติดกับโรงแรมเลยทาาข้างหลังเนี่ยต้นทุเรียนจะติดตรงนี้ตรงตรงเนี้ยจะมีจะมีต้นทุเรียนอยู่ต้นหนึ่งมีลูกด้วยตื่นเต้นมากโรงแรมที่มีต้นทุเรียนอยู่ในติดหลังโรงแรมเลยก็ต้องไปปีนเข้าทางนู้นนะฮะไม่ได้เข้าทางโรงแรมนะฮื่มเนี่ยข่าวแอมซยาไนทุกคนทนายเป็นอะไรทําไมทนายถึงมั่นใจไปช่วยคนผิดนะ่ะ ไปช่วยผู้ต้องหาทนายเป็นอะไรป้ะจริงจริงทนายไม่ควรจะเป็นช่วยคนที่เป็นมีเข้อข่ายมีทีท่าว่าจะฆ่าคนทําไมต้องมีทนายไปช่วยทําผิดให้เป็นถูกหรือว่าประมาณแบบมั่นใจว่าอ,อผู้ต้องหาจะไม่ผิดอนะงงเนะอืะงงหลายอย่างมากประเทศเราอร่อยมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้กินอนะเพิ่งกินแกงอันนี้ไปนะฮะ เม่งมะพร้าวฮะแกงกะลามะพร้าวไม่ใช่เนื้อมะพร้าวนะจักกะลาจ้ะฮะืมสุดยอดทุกคนสวรค์มากกำลังเครียดอยู่เรื่องสมัครติกต็อกไม่ได้นะมันต้องการปิดหูปิดตาไม่ให้เราพูดฮะแสดงว่าเรามีฝีมือนะทุกคนเป็นคนแรกของโลกนะที่มันแบนไม่ให้เราทําคลิปนะเป็นว่าคลิปมันเข้าข้างพวกช่างชาตินยะเราด่าพวกช่างชาติไนงะ มันไม่พอใจมันก็ได้แบนไม่ให้สมัครใหม่ก็รอดูไปว่ามันจะแบนจะกินนะ้ำเดี๋ยวอาจจะดำเนินคดีฮะอ,อร่อยมากออยอือกินก่อนอือกินโชอือเนาะตัวลุงแอมนี่เคยรักษาจิตเภทนะฮะกินอะไรต้องระวังฮะกินแกงใต้ก็ต้องระวังนะฮะระวังอร่อยนะฮะ ระวังจะติดใจะฮะอร่อยมากเนี่ยแกงปลากระพงใส่ลูกมะมุดทุกคนใครได้กินนี่โคตรโชคดีเลยเขาบอกเกิดเป็นคนใต้ได้กินแกงใต้เนี่ยมีความภูมิใจมากเพราะแกงอร่อยแม่งมันทุกอย่างเลยร้านไหนก็อร่อยทุกคนเข้าใจปะ่ะแต่จะมีบางร้านไงที่น้ําพริกอาจจะเค็มไปบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะหรือรสชาติอาจจะแปลกๆแต่อร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อย แต่ร้านถ้าอร่อยที่สุดนี่เราก็จะบอกได้เลยร้านนี้อร่อยมากร้านนั้นอร่อยอ๋อน้ำพริกเค็มเป็นหน่อยประมาณอย่างเงี้ยแต่คนที่เขาชอบเค็มอ่ะเขาก็ไม่สนใจเขาก็บอกว่าอร่อยของเขาไงแต่เราชอบอร่อยแบบอร่อยจริงๆอ่ะไม่ใช่อร่อยเพราะเค็มเห็นไหมอร่อยกลมกล่อมอร่อยจริงๆคืออร่อยจริงๆไม่ต้องมานั่งแบบเพราะฉันชอบเค็มฮะ อร่อยเพราะฉันชอบหวานขนาอย่างนี้ฉันไม่เอาฮะไม่ใช่อร่อยแล้วค่ะต้องกินทีละอย่างแบบนี้บ้างค่ะอร่อยมาก,ากสุดยอดเดี๋ยวจะโพสก่อนเดี๋ยวยาวไปทุกคนเมมเต็มอีกบางทีความจำขึอนมันสูงไง ก็จะตัดไปเลยทุกคนอย่างงงนะฮะทุกคนมาให้กําลังใจผมบ้างนะเพราะว่าบัญชีทิกตอกผมมันโดนแบนไปเจ็ดบัญชีเปี้ยวไปเลยฮะจะสมัครใหม่มันก็ไม่ให้มันเหมือนกับปิดหูปิดตาไม่ให้เราพูดนะ,ะแต่ทีเวลาอีกพวกชังชาติมันด่าเจ้าด่าสถาบันด่าคนเห็นต่างอะไรเงี้ยมันไม่แบนนฮะอืมอร่อยมากกลิดด่นยาทุกคน พี่ก็คงภูมิใจมากเลยนะในความที่แบบอร่อยจริงๆเนี่ยอืมอืมหลดยอดพดก่อนนะเดี๋ยวดูข่าวแอมยาไหนาก่อนอะไรก็ไม่รู้ยาวเฟื้อยจะฆ่าเป็นซีรีส์เลวทุกคน